สวัสดีครับ กำลังจะออกไปงานแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ กำลังจะออกไปนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงครึ่ง
มีคิวถ่ายจักฉากมื้อนี้
ไม่รู้ค่ะ แต่ว่า8 โมงเช้า 9 โมงเช้า
พี่ที่กองถ่ายนัด 8-9 โมงเช้านะครับ พู้นอยู่ทางหลัง
เอารถสาวหน่อย รถสาวหน่อย ใช่นะ ปก
ยังไง จึ๊บ
เตรียมตัวเดินทางนะคะ อุ้ย มีขนม นี่ ไส้กรอกแดง เพราะอันนี้มันบ่แม่นอบแหม แต่ว่ามันกรอบ เห็นปะ ไปส่งให้ วันนี้
บ้านแสนสุขนี่แหละ
ไม่ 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 สักวันหนึ่งจะลืมเธอให้ได้ ขอสัญญาไว้กับหัวใจ อย่างน้อยฉันก็พยายาม เจอกันที่งานวันที่ 26 นะคะ มี FC ทักเข้ามาว่า รอเจอนะคะ รอเจอน้องฮักแพงนะคะ พรุ่งนี้พะนะ ก็คือมื้อนี้ไหมคะ หนูก็เลยว่า อ๋อ วันนี้หนูลาค่ะพี่ หนูว่า นี่นะคะ ห้องพัก หม่องอยู่หม่องเซา เตรียมตัวไปงานค่ะ ถ้าเราไปฮอดหม่องกองถ่ายแล้วแบบ มันไม่สะดวกนะคะ สำหรับการถ่ายคลิปหรือถ่ายอิหยัง เพราะว่าหลายๆ อย่าง ฉากบางฉาก คนบางคนก็ยังแบบบ่ทันอยากให้รู้ว่าเป็นผู้ใด ถ้าจะดูดีๆ ต้องติดตามเลยค่ะ ถ้าเบิ่งในโรงหนัง นี่คือตึกที่เราอยู่นะคะ เหมือนกล่องพังเลยอะ เดี๋ยวดิ ให้จำได้ นี่ใครอันนี้
ตอนจะเข้ามาจังหาสิ
มื้อนี้อาจสิบ่ได้ถ่ายเบิดมื้อเด้อค่ะ เพราะว่าฉากใหญ่ก็จบไปแล้ว ฉากกลางคืนจบไปแล้ว วันนี้ก็น่าจะมีแค่ตอนเช้าหรืออะไร เดี๋ยวจั่งใดบอกนะคะ ถ้าว่างๆ ก็สิไลฟ์สดให้พ่อๆ แม่ๆ เบิ่ง พวกเรา อเมซอนอยู่นี่ก็มี เฮ้ย อันนี้ถ่ายให้มันครบ 8 นาทีเฉยๆ นะคะ ตื่นมาแต่สิถ่ายอิหยัง บ่มีอิหยังให้ถ่าย อยู่แต่ในห้อง ถ่ายมือ เออ มื้อนี้วงหนึ่งเล่นอยู่อั่นปากทางบ้านเก่าอันบ่ชลบุรีใช่ไหม แต่ว่าวงเราเล่นที่บึงกาฬนะคะ วงสองนี่ ให้คำลาจากกันด้วยดี ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรบอกกับใจเรื่อยมาฝืนยิ้มให้เธอเวลาที่เจอกันเหงาทุกทีก็ ตอนนี้ติดไฟแดง 16 กิโลเมตร น่าจะฮอดพอดีค่ะ ตอนนี้ก็8:40ในกระเป๋า ไม่มีอะไรนะคะ เอากางเกงตัวเดิมไป กางเกงต่อเนื่องเนาะเขาเอิ้นกางเกงต่อเนื่องเพราะว่า ลืมสร้อยเด้อค่ะนี่สร้อยอยู่ห้องน้ำถอดสร้อยไว้ ไปค่ะ เดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนนะคะฮอดแล้วเดี๋ยวจั่งได้อัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้า บ๊ายบาย